พี่แมวพาเที่ยวอีกแล้ว มาดูนะ ท้องทุ่งเยอรมันเด้อ วันนี้พี่แมวขี่จักรยานเลาะ เลาะธรรมชาติ เลาะผืนป่า เลาะไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้คือทางธรรมชาติที่พวกนักวิ่งชอบมาวิ่งออกกำลังกาย พวกขี่จักรยานก็ขี่จักรยานออกกำลังกาย ขี่เที่ยวขี่เลาะ หาเลาะป่า ไป ไปกัน หาเลาะเด้อ พี่แมวพาเลาะอีกแล้ว เห็นไหม ธรรมชาติสวยงามจ้า ด้านหลังก็สวย ด้านหน้าก็สวยนะ ข้างหลังเนี่ยใครอยากเห็นข้างหลังก็ดูหน้าพี่แมวเลาะเลยข้างหลังไปก็จะเป็น เอ่อ ท้องฟ้าที่จักรยานเราจะขี่จากมา ขี่จากมาเนาะ แต่ถ้าใครอยากดูข้างหน้าก็ดูข้างหน้าเด้อ นี่แหละป่าในเยอรมัน เป็นแบบนี้จ้า พามาดูป่าเยอรมัน ป่าบ้านเขาไม่น่ากลัวหรอก น่าเที่ยว น่าเดิน น่าชม เห็นไหม แล้วก็ขี่ล้อออกไปเรื่อยๆ ล้อออกไปเรื่อยๆ ต้นไม้ใหญ่ อ้าว เดี๋ยวกลับออกไปสักหน่อยก่อน เพราะว่าทางตรงนี้มันสุดพอดี มันจะเข้าเมือง พี่แมวยังไม่อยากเข้าเมือง พี่แมวพาเลาะต่อ กล้องหน้าก็กลับไปกลับมาเด้อ กล้องก็จะกลับไปกลับมา ทีนี้ก็พี่แมวก็สวนออกทางเก่า เห็นไหมว่าสวยงาม สายตาพี่แมวก็มอง มองหาแนวกิน <laughs> เข้าป่าเยอรมันหาแต่แนวกินเด็ก ที่ประเทศเยอรมันน่ะ เออ เรื่องที่ว่าผู้หญิงเข้าป่าคนเดียวอันตรายไหมน่ะ น้อยมาก น้อยมาก สิบปี ยี่สิบปีจะได้ยินข่าวหลายทีหนึ่ง ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่ว่า สิบยี่สิบปีนู้นถึงจะได้ฟังข่าวหนังสือพิมพ์เนาะ แต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ได้เกิดเรื่องในได้ง่ายๆนะ คนที่นี่นะ มาดูท้องทุ่งเด้อ ท้องทุ่งสวยงาม วันนี้จงจบแค่นี้ก่อนไหม อ้าว ท้องทุ่งสวยงาม ตรงนี้ต้นข้าวโพดยังเล็กอยู่เลย ต้นข้าวโพดยังเล็กอยู่เลย ฟ้าสวยนะวันนี้นะ กันเด้อ อุ๊บ มาดูจ้าถนนในทุ่งเด้อนี่ ถนนในทุ่งของเยอรมัน เปรียบเสมือนบ้านเราจะเรียกได้ว่า ลูกรังเนาะ ถนนลูกรังใช่ไหม ที่เอากรวดมาโรยโรยโรยสมัยบ้านเราอะสมัยบ้านเออ สมัยที่ เมื่อจักสี่สิบปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้วเนาะ ถนนลูกรังจะเป็นตรงนี้แหละ แต่อันนี้มันสีดำไงเอาเอากรวดสี ดำๆมาโรย เยอรมันก็มีถนนลูกรังเด้อ ไม่ได้มีแต่ถนน ทางด่วนสวยๆงามๆนะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าเยอรมันหรู หาว่าเมืองนอกหรูไม่ได้หรูเท่าไหร่หรอก มันก็มีเหมือนเมืองไทยแหละเด้อ คนยากคนจนก็มีเหมือนกัน ชาวไร่ชาวนาก็มีคือกัน เห็นไหม เขาทำไร่ข้าวโพดเห็นไหมล่ะนั่นต้นข้าวโพด เริ่มโตแล้ว ฝั่งหนึ่งก็เป็นต้นข้าวโพดคือกัน แต่ว่าน้อยๆ ยังน้อยๆอยู่ฝั่งนึง สงสัยคนละเจ้า <laughs> เจ้านี่ข้าวโพดโตก่อนแล้วเนี่ย เด้อไร่ฝรั่งข้าวโพดเด้อ ไร่ข้าวโพดของฝรั่ง เห็นไหม พี่แมวอยู่บนจักรยานเด็มันก็เป็นอย่างนี้แหละภาพมันก็จี จีไม่แอไม่ช้า ขี่ช้าๆก็ได้อะ ขี่ช้าก็ได้แค่นี้แหละ อุ้ยต้นหมามุยหลายจริงๆ นี่นะเขาเอาเวลาเขาโรยเม็ดเขาเอาแทรกเตอร์ ไถเอครับแทรกเตอร์แล้วก็โรยเม็ดไปเลยเนี่ยมันเลยไปเป็นแบบนี้ เขาไม่มาเอามือคนปลูกดอก มาหลังจิมารายงานใหม่เด้อ อ้าวเป็นอย่างงี้ซ้ำนี่ มาถึงอีกป่าหนึ่งละ ป่านี่ก็ทางจักรยานมันจะยาวกว่าป่าอันนั้น อันนี้เลาะไปเรื่อยเด้อ เลาะไปเรื่อยเลาะไปเรื่อย เข้าป่าแล้วตอนนี้ทึบหน่อยข้างในนี่ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่มันเยอะ ต้นไม้ใหญ่ๆมันหลายอ้ามีนกน้อยตัวดำๆนกน้อยตัวดำๆ กำลังหา ที่นอน นกน้อยกำลังหา ที่นอน นกน้อย ไหลลังนอน ใจ อุ้ยแดดตรงนี้งาม อุ้ยอะไรเข้าตา อืม อุ้ยอะไรบินเข้าตา จ้า จ้า ดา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  อืมสองคนสามคนนี่ยัง คุยกันเป็นชั่วโมงยังไม่แล้วเลย
Mega lange bis jetzt nicht mehr zocken, aber man hat
มีความสุขไหมขี่จักรยานเที่ยว
พี่แมวก็จะจบคลิปนี้แค่นี้ละจ้า ไว้รอคลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า